สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรถไฟที่วัดป้อมแก้วกันนะครับ เป็นขบวน 4387 นะครับ บ้านแหลมแม่กลองเที่ยวสุดท้ายนะครับ ไม่ได้มาถ่ายนานเลยนะครับ เนื่องด้วยนั่งรถไฟมา2 อาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ลุงออกมาแล้ว
ออกละ
ลงแล้วนะครับ
โอ้ยเสียว
เสียวอะไร
เสียวรถโดด
เนี่ยมันขึ้นมานิดหนึ่ง
เสียงไม่ค่อยดังแล้วนะนาวิน เสียงไม่ค่อยดัง มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
หวีดดังมาก
คันนำ1227นะครับ คันท้าย1216
ขบวนสั้นน่ะ
4ตู้
ขอโทษจ้ะ ขึ้นแล้วนาวิ ใช่ขบวน ขบวนสั้นหน่อยเนาะ โอ้ยแล้ว
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ